พ่อครับพ่อครับ
นี่ลุงเรียกผมว่าพ่อเหรอครับ
ใช่ครับพ่อ
ผมยังไม่มีเมียเลยนะครับลุงแล้วผมจะมีลูกได้ไงอ่ะลุงอย่ามามั่วนะ
ใช่สิครับแม่บอกว่าพ่อของหนูมีปานที่หัวนมด้านซ้าย
นี่ลุงรู้ได้ไงครับ
ลูกหนีแม่มาทำไมอ่ะแม่ตามหาลูกตั้งนาน
ทำไมหน้าคุ้นๆจังวะ นี่ลูกคุณเหรอครับ ทำไมหน้าแก่จังเลยอะ
เขาเป็นโรคหน้าแก่กว่าอายุอะค่ะ อายุจริงเขาแค่13แต่ว่าหน้าเขา
หนูเกลียดแม่แม่ไม่ต้องมายุ่ง หนูไม่อยากจะมีแม่จนๆแบบนี้ หนูอยากจะมีพ่อรวยๆเหมือนพี่เขา
โถ ลูกแม่
นะ รับหนูเป็นลูกนะ ผมเกลียดแม่ เกลียดที่ทำให้หนูเกิดมา เกลียดที่ทำให้หนูลำบาก
เฮ้ยมนนั่นใช่กบปะ
อุ๊ยใช่จริงด้วยอะแก อีหน้าแก่นั้นอยู่ใครวะ
แม่มันปะ เราเข้าไปทักมันดีกว่า กบ นี่ แม่นายเป็นคนเก็บขวดขายเหรอดูตกต่ำดีเนาะ
แม่อะไรอีนี่ไม่ใช่แม่เรา มันคงจะเป็นคนเก็บขยะขายแถวนี้แล้วมั้ง เอาไปดิอีคนเก็บขยะ
ดีแล้วกบหน้าแก่งเดี๋ยวก็พอแหละอย่าจนเลยไม่งั้นจะอยู่บนโลกนี้ยากอะ
เราไปกันเถอะแกให้มันยืนหน้าแก่อย่างนี้คนเดียวดีกว่า
คนอะไรหน้าแก่
ทำไมถึงต้องเกิดมาเป็นลูกแม่ด้วย
ทำไมหนูต้องเกิดมาเป็นลูกแม่ด้วย
แม่ขอโทษนะที่ทำให้ลูกลำบากแบบเนี้ย
ทำไมแม่ไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาหนูอายเขาที่มีแม่จนๆแบบนี้แม่เข้าใจไหม
แล้วลูกจะให้แม่ทำยังไงให้ไปตายแล้วเกิดใหม่ไหมล่ะ
ดี ที่แม่มัน ผู้ชายไม่เลือกหน้าจนจำไม่ได้ว่าใครเป็นพ่อหนูใช่ไหมล่ะเพราะว่าแม่มัน
หยุดดูถูกแม่เดี๋ยวนี้นะ
หนูจะไม่อยู่บ้านหลังนี้อีกแล้ว
กบลูก
แต่ผมว่าหน้าคุณเนี่ยคุ้นจริงๆนะ อ๋อผมนึกออกแล้วว่าเจอคุณที่ไหนอ่ะ
ใครนะใจร้ายจังเอาเด็กคนนี้มาทิ้งขยะ
เออมีอะไรเหรอครับ
อ๋อใครก็ไม่รู้ค่ะเอาเด็กคนนี้มาทิ้งถังขยะ
จริงเหรอครับงั้นเดี๋ยวเอาเด็กมาให้ผมนะครับผมจะไว้ที่บ้านเอกภายเอง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันว่าฉันจะเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงเองน่าจะดีกว่า
คุณจะเลี้ยงไหวอะครับ
ก็ต้องไหวอะค่ะ เพราะเอาเขามาเลี้ยงแล้ว
หนูจ๊ะ หนูรู้ไหมว่า แม่เขารักหนูแค่ไหน ถึงแม่เขาจะไม่ใช่แม่แท้ๆของหนูเนี่ย แต่แม่เขาก็ขยันเก็บขวดเพื่อหาเงินมาส่งหนูเรียนนะ
ครับ แม่ หนูขอโทษ ต่อไปเนี้ย หนูจะช่วยแม่เก็บขวดนะครับ